ผู้ป่วยสัญชาติอังกฤษรายแรกครับที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลาในเซียร์ราลีโอนนะครับเดินทางกลับประเทศเพื่อเข้ารับการรักษาตัวแล้วครับ เมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขอังกฤษแถลงยืนยันนะครับว่ามีชายชาวอังกฤษติดเชื้อไวรัสอีโบลาจริงนะฮะชายผู้นี้เนี่ยทำงานเป็นบุรุษพยาบาลช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้ออีโบลาอยู่ในเมืองเคนามาของประเทศเซียร์ราลีโอนซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสมรณะอย่างหนัก โดยทางการอังกฤษนั้นได้ติดต่อผ่านสถานกงสุลในประเทศเซียร์ราลีโอนเพื่อดำเนินการส่งตัวกลับโดยกองทัพอากาศของอังกฤษได้ส่งเครื่องบินโบอิ้ง ซี สิบเจ็ด ไปรับชายอังกฤษคนดังกล่าวกลับประเทศและนำมาแยกตัวรักษาที่แผนกผู้ป่วย เป็นแผนกผู้ป่วยเฉพาะในโรงพยาบาลรอยัลฟรีกรุงลอนดอนถือเป็นผู้ป่วยสัญชาติอังกฤษคนแรกที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลาทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขอังกฤษได้คลายความกังวลต่อประชาชนว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาในอังกฤษนั้นมีความเสี่ยงต่ำมาก นอกจากนี้ผู้ป่วยอีกแปดรายในประเทศคองโกซึ่งอยู่ในแอฟริกากลางถือเป็นการแพร่ระบาดนอกแอฟริกาตะวันตกเป็นครั้งแรกขณะที่องค์การอนามัยโลกนั้นเผยว่ามีเจ้าหน้าที่ติดเชื้อไวรัสมรณะแล้วเช่นกันเผยเพียงว่าชาวเซเนกัลและติดเชื้อไวรัสมรณะระหว่างทำงานดูแลผู้ป่วยในประเทศเซียร์ราลีโอนซึ่งขณะนี้กำลังรักษาอาการป่วยอยู่ อย่างไรก็ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาที่ระบาดในแอฟริกาตะวันตกนั้นก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับโดยล่าสุดขณะนี้ตัวเลขที่ถูกรายงานผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสอีโบลานั้นมี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน แล้วก็ที่ติดเชื้ออยู่ในขณะนี้อีกกว่า สองพันหกร้อย คนครับ